สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเลือกวางตำแหน่งตัวละครมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนดูกัน ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยทั้งใน PVP และก็ใน AFK State นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบไปเนี่ยผมรับประกันให้เลยว่าการวางตำแหน่งตัวละครจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับ และเพื่อนๆจะผ่านด่าน AFK ได้ไกลมากขึ้น ผ่านได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงเพิ่มโอกาสในการชนะในโหมด PVP เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับผม จะทำงานอยู่หรือเปิดมาเล่นต่อก็สนุกได้ทุกโหมดใน AFK Journey เกมที่ผู้เล่นทั่วโลกต่างตั้งตารอ เติมเกมผ่านไลน์กับ Richman Shop ได้ Dragon Crystal ถูกคุ้มกว่าเติมเอง แอดเลย @richmanshop อย่าลืมใส่แอดและพิมพ์ตัวเล็กทั้งหมดด้วยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคในการเลือกวางตำแหน่งตัวละครเนี่ย ผมก็มีอีกเทคนิคหนึ่งมาแนะนำเพิ่มเติมให้ก่อนนะครับ คือผมก็เพิ่งตรัสรู้เมื่อวานนี้เองนะทุกคน ผมเล่นเกมนี้มานานมากๆแล้วนะ ในเซิร์ฟ global ก็มีโอกาสได้ไปลองเล่นมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะครับ แต่ผมไม่เคยรู้เลยนะครับว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่พื้นฐานมากๆ แค่เราลองกดเข้าไปดูนิดเดียวเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันสามารถทำได้นะ แต่ผมไม่เคยกดนะทุกคน และผมก็คิดว่าหลายๆ คนก็น่าจะยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาแนะนำเพิ่มเติมให้ด้วย ซึ่งปกติแล้วเวลาที่เรามาเล่นในด่าน AFK เนี่ยตัวละครของเพื่อนๆมันก็จะมีบางตัวเนาะอย่างเช่นตัว damage ที่เลเวลเยอะกว่าตัวละครอื่นๆนะเพราะว่าเวลาเราอัพเลเวลเนี่ยเราก็จะอัพไปทีละตัวถูกไหมครับแล้วทีนี้พอเราเอามาเล่นเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีบางด่านที่เราผ่านไปต่อไม่ได้ใช่ไหมเราอาจจะอยากลองไปเปลี่ยนตัวละครอื่นนะครับอย่างเช่นตอนนี้ของผมเป็นโอดี้ผมอยากลองใช้เป็นแอรอนดูบ้างนะครับเผื่อว่าแอรอนเนี่ยจะช่วยให้ผ่านด่านนี้ได้ หรือผมอาจจะอยากลองใช้เป็นลิลลี่เมดูนะครับแต่ว่าพอเราเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นนะครับที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในเลเวลการสั่นพ้องเนาะมันก็จะเป็นเลเวลที่อ้างอิงตามตัวละครที่เลเวลต่ำที่สุดนะครับซึ่งของผมก็คือ 200 ซึ่งตามปกติเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลเวลหลายๆคนนะครับรวมถึงผมด้วยก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะกลับไปที่โถงก้องกังวานนะครับแล้วก็มาเลือกสับเปลี่ยนตัวละครเนาะก็เอาลิลลี่เมย์นะครับมาใส่ในช่องแรกที่เป็น 210 เนี่ยแค่นี้ลิลลี่เมย์ของเราก็จะกลายเป็นเลเวล 210 แล้วซึ่ง damage มันก็จะเยอะขึ้นมันก็จะเพิ่มโอกาสในการชนะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับอันนี้คือวิธีปกติที่หลายๆ คนทำกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับผมนั่นก็คือให้เพื่อนๆมากดที่จุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่รูปหมวกนี่แหละครับทุกคนมันทำง่ายๆแบบนี้เลยโดยที่เราไม่ต้องกดย้อนกลับไปนะครับซึ่งพอเรากดเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนตัวไหนเป็นเลเวลไหนเนี่ยสลับช่องเข้าไปได้เลยครับทุกคนอยากเอาแอรอนเป็น 210 ก็สลับเข้าไป พอสลับเรียบร้อยแล้วนะครับลองเอาตัวละครมาวางดูเห็นไหมก็เป็น 210 แล้วนะครับไม่ต้องกดย้อนกลับไปไม่ต้องเข้าไปในโถงกล้องกลางวานให้เสียเวลานะครับแค่กดจุด 3 จุดกดที่รูปหมวกและเปลี่ยนตัวละครได้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันนะครับก็คือการเลือกวางตำแหน่งตัวละครเนาะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะวางตัวละครไหนไว้ที่ตำแหน่งไหนนะครับตามปกติเนี่ยเราก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะว่าเวลาเราจะเล่นเราก็มักจะวางตัวแท้งไว้หน้าสุดเพื่อแท้งนะครับตัว sup เนี่ยก็อยู่ที่ skill เนาะถ้าเป็นสโมกี้ก็อาจจะวางไว้ตรงกลางๆหน่อยให้วง heal ของเขาอยู่ทั่วทั้ง map ประมาณนี้ ส่วนตัว damage ก็อาจจะสลับปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าวางตรงไหนมันถึงจะเหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วทุกคนรู้เรื่องนี้กันอยู่แล้วนะครับแต่ไม่เคยรู้นะครับว่ามันใช้ยังไงเนาะแล้วก็อาจจะไม่เคยสนใจด้วยซ้ำนะครับผมนั่นก็คือไอ้ที่มันเป็นขีดแดงๆตรงนี้นี่เองนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะมีขีดสีแดงบอกอยู่นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีขีดสีแดงขึ้นแบบนี้นะครับให้เข้ามาที่จุด 3 จุดเนาะแล้วก็อันบนสุดนะครับเพื่อนๆก็กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีเส้นสีแดงโผล่ขึ้นมาเนาะตามปกติมันจะไม่มีขีดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเรากดไปทีนึงมันก็จะมีขีดสีแดงแบบนี้ ถามว่าขีดสีแดงตรงนี้มันคืออะไรมันก็คือเป็นการบอกนะครับว่าตัวละครไหนของฝั่งศัตรูเนี่ยจะโจมตีใส่ตัวละครไหนของฝั่งเราบ้าง ซึ่งตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลย ทุกตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะโจมตีใส่ทอรันของผมแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าพอกดเริ่มไปปุ๊บเนี่ยจะไม่มีตัวไหนที่โจมตีโดนตัวด้านหลังของผมเลยนะครับและถ้าเกิดว่าเรากดไปอีกทีนึงให้เป็นสีเหลืองนะครับตรงนี้มันก็จะบอกว่าตัวละครฝั่งเราจะโจมตีใส่ตัวละครไหนของฝั่งศัตรูบ้างนะครับพอมันมี guideline แบบนี้แล้วเพื่อนๆพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าผมกำลังจะสอนเทคนิคอะไรนะครับนั่นก็คือเราจะอาศัยการดูตามเส้น guideline ตรงนี้ในการเลือกวางตำแหน่งตัวละครนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ตัว damage ของเราโดนโจมตีแล้วก็ตายไปตั้งแต่แรกๆนะครับเราก็ไม่ควรเอาไปวางในตำแหน่งที่มันมีเส้นสีแดงเชื่อมมาแบบนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆดูตามเส้นนี้เนี่ยเพื่อนๆพอจะดูออกแล้วใช่ไหมครับว่าโอดี้ของผมชะตากรรมจะเป็นยังไง มีเส้นสีแดงที่โยงมาจากลิลลี่เมย์ชัดเจนนะครับถ้าผมเอาโอดี้วางไว้ตรงนี้แล้วกดเริ่มเกมไปปุ๊บเนี่ยจะโดนลิลลี่เมย์โจมตีใส่แน่นอนนะครับแทนที่ลิลลี่เมย์จะไปโจมตีใส่แท้งของเราแต่จะมาโจมตีใส่โอดี้ของเราแทนนะครับอย่างในสถานการณ์นี้ถ้าผมวางโอดี้ไว้ด้านหลังตรงนี้ลิลลี่เมย์ของศัตรูก็จะโจมตีใส่ทอรันแทนนะครับเวลา ulti อะไรก็จะโจมตีใส่ทอรันนะแต่ถ้าเราขยับขึ้นมานิดนึงเนี่ยโอดี้ของเราก็จะโดนตีฟรีไปเลยและถ้าขยับขึ้นมาอีกเห็นไหมมี 2 ตัวละครเลยนะครับที่จะโจมตีใส่โอดี้ของเราเนาะแทนที่ตัวเนี้ยเขาจะมาลุมแทงแต่กลายเป็นว่า damage พวกเนี้ยมาโจมตีใส่โอดี้ของเราแทนนะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยเราเสียเปรียบแน่นอนนะซึ่งในแต่ละช่องในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีสายโยงแบบแตกต่างกันนะขอแค่เราขยับดูนะครับผมแล้วก็ดูให้ดีๆเนาะซึ่งแน่นอนแหละนะครับว่าพอมันเป็นแบบนี้เวลาที่เราจะวางตัวละครเนี่ยเราก็น่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่าเราควรจะวางตัวละครแบบไหนเนาะซึ่งถ้าเราอยากจะได้เปรียบหรือถ้าจะให้มันดีจริงๆเนี่ยเราก็ควรจะให้ตัวละครฝั่งศัตรูมาโจมตีใส่ฝั่งแท้งของเราถูกต้องไหมครับตัว damage ของเราเนี่ยจะได้ไม่โดน damage ด้วยแล้วก็จะได้โจมตีกันฟรีๆนะครับแบบนี้เนี่ยคือ มาตรฐานที่สุดแล้วที่เราควรจะทำเนาะแล้วทีนี้มันยังไม่ได้มีแค่นี้นะครับพอเราเลือกให้ตัวละครโจมตีใส่แค่แทงของเราเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ยังจำเป็นต้องโจมตีใส่ศัตรูด้วยซึ่งเราก็จะกดไปอีกครั้งหนึ่งให้มันเป็นสีเหลืองฝั่งเราก็กลายเป็นว่าโจมตีใส่แทงของศัตรูเหมือนกันนะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยเนาะคือฝั่งเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะล้วงหลังของฝั่งศัตรูได้เหมือนกันเนาะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับเราก็ไปวัดกันให้มันสูสีกันไปเลยว่าถ้าในเมื่อโจมตีแท้งเหมือนกันแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยไปวัดกันว่าตัวละครของใครจะเจ๋งมากกว่าจะใช้ skill ได้เปรียบมากกว่าประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นกับคนที่ไม่รู้เนาะแล้วแบบเพื่อนๆเอาไปวางตัวละครมั่วๆนะครับอย่างเช่นฝั่งเขาเนี่ยอาจจะเอาโคโค่ขยับขึ้นมาอีกสักหนึ่งช่องนะครับหรือเอามาวางไว้ขอบๆด้านนี้เนี่ยคือถ้าเรารู้เนี่ยยังไงเราก็จะได้เปรียบแน่นอนเนาะแต่ถ้าเขาวางกันมาดีแบบนี้นะครับผมเราก็ค่อยไปวัดกันอีกทีนึงและแน่นอนว่าฝั่งเราเนี่ยการที่เรารู้เรื่องนี้มันก็จะป้องกันการตายฟรีๆของฝั่งเราได้ด้วยนะครับเลยก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือพอเรารู้เส้นตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเวลาที่เรากดเริ่มไปเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้โจมตีตามเส้นนี้ทุกรอบนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งของตัวละครเนาะเวลาที่ตัวละครมันเดินเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เดินไปในทางที่เราตั้งใจให้มันเดินไปนะครับมันอาจจะเดินออกซ้ายออกขวาออกกลางนะครับหรือถ้าโดน skill เนี่ยตำแหน่งการยืนของเขาก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ทำให้เส้น guideline เมื่อกี้เนี่ยมันเปลี่ยนเพราะมันเปลี่ยนเสร็จแล้วจากเดิมที่ตัวละครเราโจมตีแค่แทงกลายเป็นว่าตัวละครฝั่งเราเนี่ยอาจจะไปล้วงหลังของฝั่งศัตรูก็ได้หรือฝั่งศัตรูอาจจะมาล้วงหลังฝั่งของเราแทนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยอื่นๆที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับมันก็เป็นเรื่องของดวงเป็นเรื่องของจังหวะอะไรก็ตามนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าเราวางตำแหน่งให้มันดีๆเนี่ยเราก็ยังสามารถป้องกันได้เนาะไม่ให้เราเสียเปรียบมากจนเกินไปนั่นเองโอเคเดี๋ยวทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมาเจอด่านนี้การวางตำแหน่งตัวละครแบบนี้ถามว่าเพื่อนๆควรจะเอาตัวละครมาวางไว้ตรงนี้ไหมนะครับหลายๆคนที่ไม่ทราบเรื่องเส้น guideline ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเอาตัวละครยิงไกลเนี่ยมาสอยจากฝั่งนี้ดีกว่านะครับยิงชิวๆเลยจากฝั่งนี้นะถ้ามีตัวเดินมาตรงกลางเนี่ยก็ให้ตัวยิงไกลของเรายิงข้ามกำแพงไปนะครับเราก็จะได้โจมตีฟรีๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดเส้น guideline ขึ้นมาดูสักนิดนึงและถ้าเราดูเส้นเป็นนะครับทุกคนจะเห็นชัดเจนเนาะว่าลิลลี่เมย์ตีฟรีชัดๆเลยนะครับตัวนี้คือแบบตีเข้าแท้งอย่างเดียวนะเห็นไหมเข้าที่แท้งอย่างเดียวแต่ว่าลิลลี่เมย์เนี่ยดันได้ตีตัวนี้เราฟรีๆหมายความว่าตัว damage ของเราตัวนี้เนี่ยก็จะตายฟรีๆโดยที่เราอาจจะแพ้ไปเลยนะครับคือบางทีเราอาจจะชนะแหละนะครับมันอยู่ที่ค่าพลังอยู่ที่ตัวละครนู่นนี่นั่นด้วยเนาะแต่ว่าเบื้องต้นไงถ้าเรายังไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าอย่างน้อยๆเราเลี่ยงโอกาสในการแพ้ตรงนี้ได้มันก็ดีกว่าใช่ไหมทุกคน ซึ่งก็จะคล้ายๆกับกรณีนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูแผนที่นี้นะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเขาวางไว้แบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็เหมือนจะดีนะแบบว่าทุกตัวโจมตีที่แท้งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราแค่สลับตำแหน่งนิดหน่อยนะครับผมลองดูนะเราเอาสโมกี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมไม่ได้โจมตีที่แบบแท้งแล้วนะโจมตีใส่ลิลลี่เมย์นะทุกคนดูเส้นสีเหลืองดีๆแล้วก็เอาลิลลี่เมย์มาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่นะครับ2รุม1เนาะมีเส้นสีเหลืองเนี่ยโจมตีใส่ลิลลี่เมย์แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยโจมตีใส่แท้งนะครับแล้วทีนี้ถามว่าเอาวางไว้แบบนี้เดี๋ยวถ้าเราเปิดเส้นแดงฝั่งศัตรูก็โจมตีใส่เหมือนกันนะครับทุกคนลองดูนะถูกต้องนะครับทุกตัวเนี่ยโจมตีใส่2ตัวนี้หมดเลยแล้วมันจะรอดได้ยังไงแล้วลองเอาแท้งย้ายมาครับทุกคนปุ๊บเห็นไหมครับ มีแค่สโมกี้คนเดียวเท่านั้นที่โจมตีใส่ลิลลี่เมย์ส่วนตัวอื่นเนี่ยเขามาลุมแทงครับทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ค่อยไปวัดกันอีกทีนึงเนาะว่าตัวละครของฝั่งไหนจะแรงได้มากกว่านะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะคือการวางตำแหน่งพวกนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้เราชนะ 100% นะถึงแม้ว่าเส้น guideline เนี่ยจะทำเหมือนเราได้เปรียบนะครับเราได้โจมตีฟรีอะไรแบบนั้นก็ตามเนาะแต่ว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกอย่างเช่นเลเวลตัวละครของตัวละครและก็นู่นนี่นั่นนะครับ combo skill นะครับจังหวะการใช้ skill การเติม mana ก็ไม่เหมือนกันตำแหน่งการเดินตัวละครอย่างเงี้ยคือมันก็แล้วแต่ด่านแล้วแต่รอบไปนะครับทำให้มันไม่สามารถที่จะชนะได้ 100% นะมันแค่ให้เราพอเห็นภาพนะครับว่าตัวไหนที่ควรวางหรือตัวไหนไม่ควรวางเพื่อเลี่ยงโอกาสที่เราจะเสียเปรียบมากจนเกินไปหรือเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราได้เปรียบฝั่งศัตรูเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วทีนี้เราก็มาดูใน AFK กันบ้างนะครับเราก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะก็คือการดูเส้นพวกนี้เนาะเพื่อดูตำแหน่งนะครับว่าเราควรจะวางตัวแบบไหนซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูตามบันทึกไปก่อนนะครับว่าทีมไหนที่แบบมันใกล้เคียงกับทีมเราที่พอจะสามารถคัดลอกได้ก่อนนะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยผมสามารถคัดลอกได้แล้วก็คัดลอกมาก่อนเลยเพราะว่ายังไงซะเขาใช้แบบนี้เขาก็สามารถผ่านได้เนาะซึ่งมันก็มีโอกาสที่เราจะผ่านได้เหมือนกันอะแต่เรายังไม่รู้ว่าจะผ่านได้ไหมเราก็แค่ต้องเอามาลองเนาะซึ่งพอเขาวางแบบนี้แล้วเราก็มักจะเห็น pattern ชัดเจนนะครับว่าเขาวางแบบนี้ไปทำไมนะส่วนใหญ่เขาก็เลือกวางแบบให้มันสามารถผ่านได้อยู่แล้วนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยเขาก็เอาแท้งนะครับผมมายืนให้ทุกตัวเนาะตีที่แท้งอย่างเดียวนะครับส่วนตัวละครอื่นๆของเราเนี่ยก็ยืนหลังเลยนะครับไม่โดน damage นะแต่ก็เรามีแท้งสำรองอีกตัวหนึ่งเนาะเผื่อที่ว่าถ้าแท้งตัวนี้ตายเนี่ยครับแท้งตัวเนี้ยเขาก็จะเดินขึ้นมานะครับเดินขึ้นมายืนรับ damage แทนหมายความว่าตัว support และก็ damage ของเราที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีโอกาสรอดไปได้นานมากขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมคือมันก็มี pattern การวางที่เราเห็นได้ชัดเจนเนาะซึ่งถ้าเราขยับลงมานิดนึงเนี่ยแบบนี้ก็จะเป็นการกระจาย damage นะครับก็คือ2ตัวนี้โจมตีใส่นี้นะครับแล้วก็3ตัวนี้โจมตีใส่นี้มันก็จะเบา damage ไปได้มากขึ้นแต่มันจะดีไหมอันนี้ไม่รู้เนาะเราก็ต้องลอง test ดูก่อนหลายๆรอบนะครับส่วนฝั่งที่เราจะสามารถโจมตีได้เนี่ยอันนี้ผมมองว่าเราดูไว้ก็ได้แต่ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งส่วนใหญ่มอนใน AFK เนี่ยมันก็จะตีมั่วๆซั่วๆนะครับคือผมก็จะไม่ค่อยดูเส้นสีเหลืองเท่าไหร่นะแต่ว่าผมจะดูที่แบบเส้นแดงเป็นหลักเนาะเพื่อที่จะดูว่าให้มอนมันตีตัวนั้นตัวนี้แล้วเราจะสามารถยื้อไปได้นานมากแค่ไหนมันถึงจะมีโอกาสผ่านได้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งในกรณีนี้เนาะก็เดี๋ยวลองยืนแบบนี้ตามเขาดูก่อนนะครับว่าจะผ่านได้ไหมเนาะแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนตอนแรกที่ผมได้แนะนำ trick ไปมี3ตัวละครเนาะเป็น210แต่ว่าผมก็จะเอาสิงโตนะครับมาใส่ตรงนี้ให้เขากลายเป็นเลเวล210นะจะได้ถึกขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เรามาลองดูกันคือแบบทุกตัวก็จะมาลุมตัวพวกนี้เนาะแล้วแบบตัว damage เราก็จะได้ตีฟรีเห็นไหมทุกคนเนี่ยพอตีเสร็จแล้วปุ๊บเหลือแท้งตัวที่2มายืนครับเห็นไหมมันก็จะมาตีแท้งตัวที่2ตัว damage เราก็ตีไปชิวๆนะครับกว่าที่จะโดน damage เพิ่มเนี่ยเราก็มีโอกาสที่แบบจะเคลียร์มอนตัวหลังตัวหน้าอะไรแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมมันก็เพิ่มโอกาสในการเล่นผ่านด่านพวกนี้ได้ง่ายมากขึ้นเนาะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ผ่านนะครับเพราะว่ามอนช่วงหลังๆคือมันโหดมากเลยนะถ้าเราไม่ได้เล่นมือหรือพลังต่างกันเยอะมากจริงๆเนี่ยก็ยากมากเลยนะที่จะผ่านเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมคือการดู guideline แบบนี้เนาะมันช่วยได้นะครับแล้วก็ช่วยได้ค่อนข้างดีเลยแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ การันตีว่าจะผ่านนะมันแค่แบบเพิ่มโอกาสให้เราสามารถเล่นผ่านได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าเพิ่มความได้เปรียบในการเล่นนะครับแล้วก็ลดโอกาสที่เราจะเสียเปรียบฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับโอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปฝึกใช้กันดูนะ ลองฝึกดูบ่อยๆนะครับว่ายืนตำแหน่งนี้จะโดนโจมตีแบบนี้นะครับถ้ายืนตำแหน่งนั้นแล้วมันจะเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยแล้วก็ลอง test ดูหลายๆรอบ ถ้าเราลอง test ไปเรื่อยๆแล้วทำจนชินแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอถึงจุดๆหนึ่งนะเพื่อนๆจะสามารถรู้ได้เองเลยนะครับว่าตำแหน่งแบบนี้มันไม่น่าวางนะ หรือแบบเราควรจะวางตำแหน่งนี้มันถึงจะดีมากกว่ากันนะอะไรแบบนี้นะครับผมคือมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในระยะยาวแน่นอนเนาะก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ